สวัสดีค่ะ วันนี้มากินส้มตำค่ะ ส้มตำปูปลาร้าใส่เออไม่ใช่ปูปลาร้า <laughs> ไม่มีปู น้ำปูปลาร้าน้ำปูนะคะ น้ำปูที่มันเขาทำแบบเหมือนกะปิอะค่ะ มันจะเป็นแบบสีดำๆนะคะ แล้วก็ปลาร้า แล้วก็ใส่มะกอกด้วย มันเพิ่มความหอม แล้วก็มะนาวแป้น โอ้โห หอมมาก ไปกินกันเลย อืม อืม กวางตุ้งฮ่องเต้ อืม อืม อร่อยมาก ตำเองอร่อยเอง อืม ใส่มะกอกหอมมาก วันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ เพราะว่าปกติมิ้นจะกินข้าว เวลามิ้นถ่ายคลิปมิ้นจะถ่ายแค่ตอนเช้า มื้อเช้ามื้อเดียว แล้วก็มิ้นก็จะไม่กินข้าวเลยตอนเย็น นอกจากแบบวันไหนมิ้นไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก เติมพลังพรุ่งนี้มิ้นต้องสอบวันอาทิตย์ วันนี้วันที่หกนะคะ ที่ถ่ายคลิปหกกุมภาพันธ์ อืม อันนี้เนื้องอกมันเหรอ <laughs> มันขึ้นมาตรงเนี้ย อืม พริกหวาน ผักนี่แก้เผ็ดได้ดีมาก อืม อร่อยมาก อืม ซื้อหอยมา อืม หอยหวาน เผ็ดสุดๆอ่ะใช้พริกพริกแห้ง แต่ก็อร่อยมาก พริกแห้งมันหอมไง โอเคเดี๋ยววันนี้มินเดี๋ยวมินไปกินต่อนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะบ๊ายบาย